อ่า
เพราะฉะนั้นคู่แรกคือ วีฟอนค่ะ
โอ๊ย อีกแล้ว
ส่วนตัวไหม
ส่วนตัวเอาได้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 มา
ส่วนตัว
หนูขอบอกไว้เลยว่าช่วงนี้หนูดวงตกค่ะ
เฮ้ย
ถ้าพี่อยากได้ของขวัญเนี่ย
นี่มัน
Miracle
ใช่นี่มันเซมจังเก็ตล่าสุด เอายัง
เฮ้ยแต่คุณเป่ามาก็แบบดวงดีตลอดนะคะ
มันหมดแล้วไง
ใช่มันหมดแล้ว
เอาละค่ะคุณต้องรีบแล้วนะคะเชฟ
เอาละ
เชื่อใจน้องวียืนฝั่งซ้ายเชื่อใจพี่ฟอนยืนฝั่งขวา
เชื่อใจตัวเองก็เป่า
เฮ้ย
เชื่อใจ
คือหนู
มีไหมมี
ที่ผ่านมาหนูเล่นไม่เคยมีแฟนคลับคนไหนบอกว่าอุ้ยเชื่อใจมากเชื่อใจมากทำไมวันนี้คุณเชื่อใจ อะไรอ่ะ
มีเหตุผลไหมคะ
ยัน มียันด้วย
เอายังจ้าเบบี
ได้
เอาละค่ะคู่แรกนะคะ